สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้เราจะมาแกะกล่อง Naturehike Village 13 นะครับเป็นเต็นท์หลังใหม่ที่เราได้มานะเมื่อกี้เลยนี่ยังไม่ได้แกะเลยเนี่ยขนส่งเพิ่งมาส่งเมื่อกี้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูนะครับอันนี้เป็นการ unbox เฉยๆนะไม่ได้รีวิวอะไรมากมาย เพราะว่า ใน YouTube มันจะมีเยอะรีวิวกันไปเยอะแล้วเราแค่ unbox เช็คความสมบูรณ์ของอุปกรณ์นะครับ เพราะว่าพ่อค้าบอกว่า ตอนแกะให้เรา ถ่ายวิดีโอเก็บไปด้วยเผื่อมีปัญหาอะไรจะได้มีหลักฐานไป ยืนยันกับพ่อค้าได้นะครับแต่ก็เข้าใจนะอันนี้ เป็นเรื่องของ ซื้อขายออนไลน์มันก็ต้องไว้ใจกันเนาะเราก็ไว้ใจพ่อค้าพ่อค้าก็ต้องไว้ใจเรา เราได้ของที่สมบูรณ์เราก็จะ ใช้งานของเรานะครับเราจะไม่ไป เคลมอะไรให้มันวุ่นวายแต่ถ้าเราได้ของไม่สมบูรณ์เราก็ต้องติดต่อคนขายไปนะครับว่า ฉะนั้น รีวิวการแกะ แค่แกะอย่างเดียวเลยนะครับ ตรงไหนเอ่ยนี่น่าจะอยู่ตรงนี้นะ ตรงหัวนะน่าจะออกแนวนอน ออกแนวข้างไม่ได้ นี่ เก็บก่อนเดี๋ยวโดนเต็นท์ขาด สวย นี่นะครับนี่เป็น แท็กของ Naturehike นะ อันนี้มันเป็นประกันร้านนะไม่ใช่ประกันศูนย์นะครับเนื่องจากว่าที่ผมซื้อเนี่ยเป็น ซื้อกับพ่อค้าคนกลางนะไม่ใช่ร้าน official นะ ก็จากเรื่องประกันก็จะ ดีว่าไม่มีแล้วกันเพราะว่าเราก็ได้กับ ราคาที่เรา ค่อนข้างโอเคนะครับ แต่ถ้าเป็นประกันร้านประกันศูนย์เนี่ย ราคาค่อนข้างแรงนะครับ เราก็รับความเสี่ยงเอานะว่า แล้วแต่คนนะครับว่าความเสี่ยงได้มากน้อยแค่ไหนนะครับนี่แกะมานะครับ อุปกรณ์ก็เป็นตามนี้มี เดี๋ยวเอาเสื่อมาปูดีกว่า ไม่ต้องหรอกนะ คงไม่เลอะอะไรอ่ะ บ้านพื้นบ้านเราก็กวาดแล้วนะครับ ก็ เราจะไม่รีวิวถุงกันนะครับ <laughs> ไม่ใช่ นี่ก็จะมี เหมือน คำอธิบายการใช้งานนะเราอ่านเราเข้าใจแล้วนะครับเราก็จะไม่อ่านแล้ว ถามว่าอ่านภาษาจีนได้ไหมไม่นะครับมีเขาแถมสติกเกอร์มาด้วยนะ เอาไว้แปะใช่ปะวะ เหมือนสติกเกอร์แต่อ๋อใช่สติกเกอร์แหละ เอาไว้แปะกับตรงกระติกน้ำอะไรครับ ส่วนในนี้ก็จะมี ก็เป็นอธิบายวิธีการกางเนาะแต่เราก็ดูมาประมาณหนึ่งแล้วว่าเราจะต้องกางยังไง แต่เดี๋ยวเราจะกางเพื่อเช็คความสมบูรณ์ของอุปกรณ์นะครับ เดี๋ยวก่อน นี่ดูขนาดไหมนะตอนที่ซื้อมาใหม่นะไซส์เท่านี้นะหรือตอนเก็บจะเป็นเท่านี้หรือเปล่า นี่มีเชือกมัดมาให้ ม้วนมาพร้อมกับ flysheet โอ้นี่ครับ นี่ก็จะเป็นน่าจะเป็นสมอนะสมอกับเสาไหมเสาน่าจะเป็นนี้ แกะให้ดูก่อนว่าสมอ ผมไม่รู้ว่าสเปคมันให้มากี่ตัวนะแต่ว่าเราจะนับกันตรงนี้เลย ว่าได้กี่ตัว 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 4 15 6 7 8 9 20 21 22 23 4 25 26 27 28 29 30 31ตัวนะครับที่เขาให้มาสมอ อย่างนี้นะเรือหัวเรืองแสงนะ31ตัวผมไม่รู้ว่า จริงๆแล้วสเปคเขาจะแถมกี่ตัวก็แปลกๆนี่31ตัว อันนี้คืออะไร อันนี้น่าจะเป็นผ้าม่านนะครับกันระหว่างห้องหนึ่งกับห้องแรกกับห้องสองนะ นี่ก็ ขอตรวจเช็คนะครับว่า สภาพสมบูรณ์ไหม สิ่งที่เราจะเช็คก็คือพวกนี้ครับพวกซีลต่างๆพวก ที่เรา จะต้องใช้มันในการ ดึงรั้งนะว่าสมบูรณ์ไหมนะ โอเคครับผมว่า สมบูรณ์แล้วแหละ ไม่น่ามีปัญหาอะไรของใหม่ ครับ ขออนุญาตรูดซิปดู นี่นะซิปเป็นซิปเรืองแสงด้วยนะหัวเขียวๆเนี่ย โอเคซิปลื่นดีปกตินะครับ งั้นขออนุญาตพักไว้ก่อน แล้วเดี๋ยวเราจะต้องกางจริงๆแหละ เก็บกล่องไว้ก่อน นี่ น่าจะเป็นเสานะเสาหน้าเต็นท์ ก็จะมีมาให้มา3ท่อนนะครับ เห็นไหม3อัน3ปลายมี3แหลมแหลมมี3ท่อน3ท่อนแบบยาวๆเลยนะ นี่ครับ ก็พักไว้ก่อน เดี๋ยวเราคงจะกาง เทอร์เรสหน้า เต็นท์ไม่ได้เพราะว่าบ้านเราพื้นที่จำกัดนะครับ นี่สมอเก็บก่อนดีกว่า เดี๋ยวมันไปโดนเต็นท์ขาด ต่อไป อ๋อนี่เขาจะพับแยกมานะช่วยดูนะ อันนี้น่าจะเป็นไฟชีตนะครับไฟชีตที่อยู่ด้านนอกไว้คุมเต็นท์นะ สิ่งที่ผมจะเช็คก็คือ ผมคงจะเช็ครั่วเช็คอะไรมันคงเช็คไม่ได้เพราะว่าเราไม่รู้ว่ามันจะรั่วอะไรยังไงแต่ที่เช็คได้คือตอนนี้นะพวกอุปกรณ์การรัดนะห่วงต่างๆนะครับ อยู่ในสภาพสมบูรณ์ไหมนะครับเพราะว่าเดี๋ยว ไปกางหน้าลานจริงแล้วเกิดไปเจอ สภาพไม่สมบูรณ์นี่อาจจะ งานเข้านะ นี่เชือกเขาก็ให้มาค่อนข้างโอเคเดี๋ยว เอางี้เราไปกางเลยดีกว่า อุ้ยกางดูเลยดีกว่า อันนี้ ว่าเขาเก็บมานะ นี่จะเป็นเต็นท์ออโต้นะเราต้องดูหัวมันนี่ นะ สภาพสมบูรณ์ไหมนะครับ เพราะว่าเต็นท์พวกนี้ต้องระวังนะบางทีเรากางผิดกางถูกมันเหมือนล่มอ่ะ มันเหมือนล่มถ้าเรากางผิดอาจจะทำให้ชิ้นส่วนมันเสียหายได้นะ นี่รู้สึกว่าจะต้องค่อยๆกางนะ หา จุดศูนย์กลางก็คือตัวนี้เป็นศูนย์กลางนะ โอเค ก็มาดู นี่นะครับ กางจริงเลยนะครับนะไหนละ ยังไงเราก็ต้องกางอยู่ดีเราต้องเช็คอุปกรณ์ให้มัน 100% เราไม่ไปเขาเรียกอะไรนะไม่ไป เรื่องง่ายๆอยู่หน้าลานของเต็นท์ อ่ะนี่มาดูนะ ข้อต่อมันจะมีอย่างนี้นะครับ ตรงนี้ที่เห็นว่ามีปัญหานะ ถ้าหักแล้วอะไรน่าจะหายากนะ ต้องระวังนะครับ ดีดเลย ดีดนะ โอ้ถอดรองเท้าดีกว่าครับจะได้ไม่เหยียบเต็นท์ จะได้ไม่เหยียบรองเท้า ปึ๊บ โอ้กางคนเดียวนี่ค่อนข้างทุลักทุเลหน่อยนะ ปึ๊บ โอเคพอเราได้จุดศูนย์กลางแล้วเราก็นี่แหละ ปึ๊บโอเค ขยับหน่อยนะ มันจะดีด เราไว้แค่นี้นะ เราก็ค่อยๆเอาขึ้น ตรงข้อต่อนี้นะระวังนะข้อต่อตรงนี้นะครับ มันอาจจะหนีบผ้าเต็นท์ได้ โอเค ดึงอันนี้ขึ้นมา คุณตากล้องมาทางนี้นะครับ ตอนนี้ผมไม่รู้ว่าที่จะเจอกันมันเหมือนกับว่า มันจะลังๆอยู่นะนี่เห็นไหม นี่ผมเพิ่งแกะเลยนะมันลังๆกันอยู่แปลกๆเนาะทรงมันแปลกๆอาจจะต้องแกะท่อนนี้เพื่อ ก็เรียกอะไรเรียง ตัวผ้าใหม่ให้มัน ไม่งั้นมันจะลังมากเลยโอเคครับ หลบหน่อยตากล้อง ดึงขึ้นมาใหม่นะ โอเค เราก็จะได้ลักษณะอย่างนี้นะ จะเกี่ยวเข้าไปใหม่ ตรงนี้มันต้องเกี่ยวตรงไหน ให้มันดู นี่ก่อน เราจะได้ท่อนหนึ่งแบบนี้นะ ทีนี้เราจะทำให้มันสูงขึ้น ทำไม เราก็ต้องนี้ครับสีส้มนี่ครับ ค่อยๆกด กดแน่นนะ ดึงดังดึงแก๊กแก๊กดังแก๊กอย่างนี้นะ สีส้มนะ นี่เราควรทำทีละฝั่งอย่างนี้นะให้เอา หน้าบ้านเนี่ยนะไอ้หน้าเป็นอันแรกนะแล้วก็อันกลางแล้วก็อันริมนะ ว่ามันจะได้สูงขึ้นทีละฝั่ง แล้วก็มาทำฝั่งนี้ อย่าไปทำแบบฝั่งเป็นคู่เป็นคู่อย่างเงี้ยมันจะลำบากนี่เห็นไหมแต่ถ้าเราทำทีละฝั่งนะง่าย คือไม่ต้องกดอะไรเลยนะแค่ดึงให้ตัวล็อกสีส้มมันช่วยเราล็อกนะ แต่ตอนเก็บมันต้องกดตอนนี้ไม่ต้องกดดึงขึ้นได้เลย มันก็จะตึงกับมันได้เลย แป๊ก กางไม่ยากนะจริงๆนะแค่มันแค่ใหญ่เฉยๆนี้ ขอมาดูนะที่จุดที่ต้อง เขาเรียกอะไรนะจุดที่ต้อง ดูก็คือพวกสภาพมุ้งนะ สภาพมุ้งเนี่ย เป็นอะไรที่ เขาเรียกอะไรมันขาดง่ายอาจจะโดนโน่นนิดหน่อยก็ขาดแล้วแต่อันนี้มุ้งเขาค่อนข้าง ผมว่าแข็งแรงนะ ไม่น่าขาดง่ายๆนะ ก็ดูแต่ก็ต้องดูครับเพราะว่ามันก็ต้องอยู่กับเราอีกนานเนาะเราก็คงเช็ค เป็นราคาหลักหมื่นนี่ผมก็ไม่เคยซื้อมาก่อนนะไม่เคยซื้อแล้วสิตอนตัวเก่า แต่นี่หมื่นแบบ 14,000 15,000เลยนะ ก็จะดูนะครับว่าตามจุดต่างๆอะไรเงี้ย พวกมุ้งพวกอะไรมีปัญหามีตำหนิไหมนะ โอเค เพราะว่าเดี๋ยวเราไปเห็น ถ้าเราไม่เช็คตอนนี้นะเราไปเห็นตอนที่อยู่หน้าลานแล้วว่าเราก็ทำอะไรไม่ได้แล้วนะเพราะเรากางไปแล้ว อันนี้เรากางเช็คเพื่อว่าดูเนี่ยสภาพสมบูรณ์ไหม ผมว่าโอเคนะสมบูรณ์ผ่าน เราเก็บไว้ก่อนข้างล่าง ส่วนที่เป็นมุ้งนะแล้วก็ผลที่เป็น หน้าต่างนี่ เพราะอะไรที่เราต้องเช็คเพราะว่า มันเป็นส่วนที่เราต้องเปิดใช้บ่อยนะพวกนี้กันแมลงกันอะไรร้อนๆเราก็ต้องเปิดรับลมได้นะ โอเค ปึ๊บ ลองเปิดดูก่อนนะ นี่มันจะเป็นสองชั้นใช่ไหมเราก็ต้องเช็คชั้นที่เป็น มุ้งว่า ปกติโอเคไหม ผมเช็คมุ้งแล้วตรงนี้ถือว่าสมบูรณ์นะฝั่งนี้มาก แต่รุ่นนี้มันจะเป็นสองประตู โอเคถือว่ามุ้ง งานดีนะเพราะว่าผมเคยใช้วินเลจ 5.0 อ่ะผมว่ามุ้งมันต้องวัสดุมันดู เรื่องอะไรอ่ะ เหมือนจะขาดง่ายกว่านี้มันเป็นมุ้งอันนี้มันเหมือนเป็น วัสดุเหมือนเป็นไนล่อนที่มันจะไม่ใช่ผ้า มันค่อนข้างแข็งแรงเลยนะ แข็งแรงระดับหนึ่งเลยนะไม่ต้องกลัวว่าจะขาดง่ายๆนะ โอเค เบื้องต้นผมเช็คแล้วก็ถือว่า เต็นท์หลังนี้ก็สภาพสมบูรณ์นะครับ แต่ที่ต้องเช็คอีกอย่างนึงก็คือเห็นไหมครับ เขาจะแถม สาย USB มาให้เพราะอะไรเขาจะมี ฝังหลอดไฟใช่ไหมหลอดไฟ LED ไว้ที่ เขาเรียกอะไรโครงเต็นท์นะเดี๋ยวผมมาเอา power bank มาเสียบไฟดูก่อนครับ ถ้ามัน work ใช้งานได้ผมก็ถือว่าผมจะแจ้งพ่อค้าว่าโอเค สภาพเต็นท์สมบูรณ์ เดี๋ยวเราจะใช้ power bank มาเปิดนะครับเพราะว่า เราไม่มีสายนี่เขาจะมีที่แขวนที่เห็นปะ ที่แขวนสำหรับ power bank นะแขวนใส่เนี่ยแล้วก็แขวนแล้ว เขาก็ออกแบบมาดีนะเราลองดูนะครับ อันนี้ยังไม่ติดเพราะว่าอะไรมันมีสวิตช์อยู่ตรงนี้เห็นไหม อ้าวติดแล้ว <laughs> มันเปลี่ยนไฟได้นะโอเคนะนี่เห็นไหม ติดระดับ1ระดับ2ระดับ3แล้วก็ปิดมันไล่มีแค่สีเดียวนะ มีแค่สีเดียว สีขาวนะ เนี่ยเปิดปุ๊บเปิดระดับสูงนี่คือสูงสุดนะครับโอเคนะ เต็นท์หลังนี้สมบูรณ์แบบครับก็เดี๋ยวไปเจอทีวันกลางจริงนะหลังปีใหม่เราจะต้องไป ใช้เต็นท์หลังนี้กันนะครับก็ขอบคุณมากนะครับที่ดูคลิปนี้จนจบนะครับ บ๊ายบาย